สำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะนำ ใยปั่นนะครับงานเดิมของลูกค้านะครับผ่านการใช้งานมาแล้วเนิ่นนานนะครับก็เลยทำให้ใยปั่นจับตัวเป็นก้อนหรือว่ามีการยุบตัว ทางเราก็เลยต้องนำใยปั่นเก่านะครับออกมาตีให้ฟูนะครับขีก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 ให้ฟูนะครับให้เหมือนมาใหม่ นะครับแล้วก็ทำปอกใหม่ปอกเดิมเขาจะเป็น ผ้าซึ่งขาดหลุดลุ่ยเปื่อยยุ่ยหมดแล้วนะครับทางร้านก็จะนำเป็นผ้าดิบเกรดดี นะครับมาทำเป็นปอก แล้วก็ยัดใยปั่นนะครับช่วงนี้ก็กำลังยัดยัดใยปั่น เพื่อให้ ฟองน้ำเพื่อให้ หมอนฟูนุ่มเหมือนเดิมเหมือนตอนซื้อใหม่ๆนะครับ วันนี้ก็หากเป็นประโยชน์ก็แนะนำคอมเมนต์กันมาได้นะครับ